ขยี้กับสายฝนชีช้าง เก็บไมค์เตรียมตามสมิธ ภาสวิชญ์ค่ะ เพราะเขาจะไปเดินสายฝากซิงเกิลแรกโสงโหลงเสงเหลง โสงโหลงเสงเหลงนั่นแหละค่ะ กับพี่ๆที่คลื่นวิทยุเพลงลูกทุ่ง และก็จะได้ขยี้ถึงกระแสหลังจากเจ้าตัวไปเปิดอก เปิดอกจริงๆค่ะ โชว์เพลงนี้บนเวที บี อี ซี Music Festival ซึ่งนอกจากแฟนๆแล้วก็ยังมีเพื่อนๆนักแสดงตามไปให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็พี่เขาน่ารักมากครับ คือมันเป็นเขาเรียกว่า อะไรใหม่ๆสำหรับผมเหมือนกัน เพราะว่าพอมาเป็นสายแบบเอออีสานหมอลำลูกทุ่งอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องมาแบบเหมือนแนะนำตัวกับพี่ๆเขาเราก็มีพูดอีสานมีแบบ แนะนำเพลงอะไรอย่างเงี้ย พี่ๆเขาก็บอกเฮ้ยเพลงดีเพลงแบบเพลงสนุกอะไรเงี้ยเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเออคนจะชอบไหม ในในตัวเขียนมันจะเขียนว่าโสงโหลงเสงเหลงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเอิ้นจริงๆแบบอีสานจริงๆมันต้องแบบโสงโหลงเสงเหลงเราให้ความหมายว่าเป็น เหมือนเมารักนี่เพราะว่าโสงโหลงเสงเหลงเนี่ยเขาอาจจะใช้กับเออแบบเวลาแบบเมาเมากึ่มๆอะไรเงี้ยแต่ว่าความหมายของเพลงเนี้ยมันจะประมาณว่าโอ้ยเจ็บคักผู้สาวคนนี้แบบว่าเฮ็ดให้เฮาแบบเจ็บแต่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอกหักแบบเท่ๆแนวเพลงมันจะเป็น หลักๆก็คือป๊อปร็อกเนี่ยแหละครับที่ที่ผมชอบแต่ว่ากลิ่นของมันเนี่ยจะเป็นมีความเป็นลูกทุ่งมีความเป็นหมอลำด้วย หลังจากที่ไปร้องที่งาน บี ซี ทุกคนก็ ดูชอบอ่ะทุกคนดูสนุกโอ้ยเพื่อนๆน่ารักมากเพื่อนๆน่ารักมากแบบเพื่อนๆแบบคือเข้าใจว่าแบบไอ้ท่อน มันคือมันส่งลงเสียงเลยเลือใจจนมานั่งเสียงคือมันอาจจะร้องยากนิดนึงเพื่อนมันก็ไม่เป็นไรเฮ้เฮ้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนเพื่อนทุกคนแบบรู้สึกว่าเพลงมันโจ๊ะเดี๋ยวรอเลยครับมีท่าเต้นให้ challenge แน่นอนท่าเต้นก็ไม่ยาก เอ็ม วี ไม่นานเกินรอแน่นอนครับนี่แค่น้ำจิ้ม อยากให้รอดู เอ็ม วี เอ็ม วี คือแบบ กว่านี้เยอะ
นี่เตรียมส่งลงเสียงเลงรอแล้วนะคะ เตรียมเมาแผงอกกับเอลสมิธใน เอ็ม วี ค่ะ เร็วๆนี้ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง